มึง
ระวัง
คนเถื่อน คนเถื่อน นายเป็นไงบ้าง
ไม่ต้องห่วงฉันหรอกฉันไม่เป็นไร
ท่าทางมึงจะรักนางหมันนี่มาก ถึงขั้นเสี่ยงเอาตัวไปรับกระสุนแทน ดี เดี๋ยวกูส่งเคราะห์ให้ มึงสองคนจะได้ไปรักกันในนรก
มัน คุณบานชื่น
คุณหนู คุณหนูทำไอ้วงทำไม
เพราะแก ฆ่าพ่อฉัน
แต่ไอ้วงรักคุณหนู ไอ้วงรักคุณหนูสุดหัวใจ
ฉัน ไม่เคยรักแก ฉันไม่เคยรักแก แกสองคน รีบออกไปซะ ออกไปสิ
คุณบานชื่นคิด
ฉันบอกให้แกออกไป
มัน ไปกันเถอะ ระวัง มา
ผมร้อยตำรวจเอกเผด็จรายงานตัวครับ
ผมร้อยตำรวจเอกอัคนีรายงานตัวครับ
ผมร้อยตำรวจโทวรสรายงานตัวครับ
ดิฉันร้อยตำรวจตรีวันวิสารายงานตัวค่ะ
พวกคุณปฏิบัติหน้าที่ที่รับมอบหมายได้ดีมาก เราสามารถกวาดล้างขบวนการค้ายาระดับชาติได้ ผู้ใหญ่ชื่นชมผลงานของหน่วยเรา โดยเฉพาะการปฏิบัติงานของพวกคุณ4 คน ท่านกำลังพิจารณาปูนบำเหน็จให้พวกคุณทั้ง4เอาล่ะ ระหว่างนี้ ผมอนุมัติให้พวกคุณลาพักร้อนได้2 อาทิตย์ ไปพักผ่อนตามสบาย
ครับ แหมจบแล้วทีนะโอ้โหเหนื่อยมาก โอ้โหแล้วต่อยประจำเลยเนี่ยผมอัดซะแน่นเลย
ก็ไม่บอก
โอ้ มา อ้าว
นี่ยืนนิ่งทำไมไม่ตามไหมอ่ะ
นี่ผู้กองครับถึงผมจะชื่อรถนะฮะแต่ผมไม่เคยลดละความพยายามครับ
น่
นี่เดี๋ยวสิครับคุณชบาคุณจะรีบไปไหน
ฉันหมวดวันวิสากรุณาเรียกให้ถูกด้วย
แหม่ แต่ผมเนี่ยจิตใจชื่อชบาจนลืมไม่ลงจริงๆนะครับ ผู้หญิงอะไร ดุเด็ดเผ็ดมันแซ่บเหลือเกิน เจอผู้ชายทีไรเนี่ย ต้องจู่โจมจุดอ่อนทุกที
ทำไมอยากโดนอีกงั้นเหรอ
แหมคุณเนี่ยเปิดโอกาสไม่ได้จริงๆเลยนะเนี่ย
นี่แต่จะว่าไปเนี่ยนายยังติดหนี้ฉันอยู่อย่างหนึ่งนะ
นี่ ผมไม่ติดหนี้อะไรคุณไม่ทราบครับ
หนี้ที่นายจูบฉันไง
อ๋อไอ้นี่ครั้งนั้นน่ะเหรอ มันภารกิจนะคุณผมก็ทำตามหน้าที่
ไม่ต้องมาอ้างภารกิจหรอก มานี่มา
ทำไมคุณจะทำไมผม
ฉันจะเอาคืนนายไงล่ะ
<laughs> ตรงนี้เหรอคุณตรงนี้มันประเจิดประเจ้อนะคุณแต่ก็ โอเคอะ ผมพร้อมแล้วนะครับ ไหนอะคุณอยู่ไหนอะ เฮ้ย อะไรของคุณเนี่ย
เอานี่ไปใช้เสร็จแล้วค่อยมาหาฉัน
นี่คุณชบาคุณชบา ผมพร้อมแล้วคุณชบาคุณชบา